เฮ้ยกูกูติดสลึงกูติดสลึง
No, you don't.
กูติดสลึงมิดโอ้โหไอ้
No charges left.
มันไม่แม่นมันยิงหัวกูแตก
Last player standing.
แฟนเปิดอยู่มันเดินขึ้นไปยังเห็นบอมอยู่ใจเย็น
Going up.
One enemy remaining.
One drop. Careful now.
This one, this one, thirty.
Nice one, bro.
You thought you could come against
<laughs> กูนึกถึงไอ้เหี้ยกัปตันเลยกูเดี๋ยวเล่น Cypher แล้วซื้อ Ghost มึงเล่น Cypher ซื้อ Ghost หาพ่อมึงเหรอ
น่าตอนไม่เห็นอ่ะกูเล่น
ด่ามึงอ่ะที่มันด่า
เออ
ไอ้กูกูก็ซื้อเนี่ย
เออกูก็ซื้อ
กูก็เงียบไป
กูซื้อตอนกูเล่น Smoke ไม่ Smoke เชี่ยอะไรซื้อ Ghost เอ้าเอ้ากู Smoke นักสู้
กูก็เงียบไป
ซื้อหมดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะให้ไปซื้อ skill มากกว่า
มันเป็นตัวไอ้ skill มันมีประโยชน์ไง
ไม่เกี่ยว
ไง
Reloading.
Embarrassing.
Enemy spotted B.
Jetting, jetting. Low.
เกตดิ้งเกตดิ้งหลังกำแพงแกไปตายตายตาย
Nice one.
แกไป
Reloading.
Can flank, can flank, can flank.
There.
Someone watch flank.
One enemy remaining.
City lah, city, city, city.
Nice one.
แชทมีแปลว่าอะไรแชทมีแปลว่าอะไร
กูจำไม่ได้อะ
My ultimate
นี่ดูไว้
Come on, let's go. Flash.
เฮ้ยเออขอบคุณแล้วทำไมมึงถึงไม่เก็บปืนวะ
ไม่เปิดเฮียอะไรกูมีปืนเนี่ย
Enemy remaining.
Last one city. City last.
เอ้ย
นี่กูดูเอลดิสามชื่อ
นักฆ่ามีแต่นักฆ่า
Going up.
Enemy spotted B.
เฮ้ยกูแทนกูแทน
My ult's ready.
ตาย
One enemy remaining.
เรื่องอะไรมันมี snipe
Going up.
One hundred seventy.
Nowhere to run.
Sova low, Sova low.
Careful now.
เฮ้ยเจ็ตยังอยู่
One enemy remaining.
Watch your eyes.
Easy. There can only be one hero.
เก่งมากครับเก่งมากไม่มีสกิลเลย
Reload.
สองตัว ตัวว่ามีนะ
My ultimate's ready. Come on, let's go! Flash!
เฮ้ยจอดกันเออสวยแอนตี้เลยเพื่อน
Where is everyone hiding?
เข้ามาเลย
ไอ้ที่กูลืมกันแฟงเพื่อนชิบหาย
มันก็ไปกัน
One enemy remaining.
Careful now.
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
That's it, right? Watch your eyes!
เฮ้ยไม่โดน
Last player standing.
ได้อยู่
One enemy remaining.
เพิ่มผม
ไอ้กูกูติดสลึงกูติดสลึง
No, you don't.
กูติดสลึงนี่ โอ้โห
No charges left.
ไม่แม่นยิงผมแตก
Last player standing.
แฟนเปิดอยู่มันเดินขึ้นไปยังเห็นบอมอยู่
Going up.
One enemy remaining.
One drop. Careful now.
This one, this one, thirty.
Nice one, bro.
You thought you could come against
<laughs>
My ultimate's ready. Come on, let's go! Flash!
อุ้ย
แฟน
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยตะดุ้งเลย เอ สอง
กูเหม่อกูมัวแต่มอง ศพ
Spike down A.
เออ
Careful now.
เฮ้ยอยู่หน้าอย่าหน้านี้หน้านี้
Watch your eyes!
เออ
Flash!
เฮ้ย ไม่โดนสี่แปด
เฮ้ยเอาของตัวกูพี่ไปแล้วกูเจอโซว่าไม่เจอเจ็ด
เจเจ๊จุกกล่อง
One enemy remaining.
เออสวย เฮ้ย มีมี
B main last.
B main, B main, B main.
เปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเออ
รีโหลดแบบเยอะ
save อ่ะ save ปืนว่ะ
ๆเฮ้ยมามิดตัว
Ten seconds left.
เอ้ยอยู่อยู่อยู่มันล็อกมึงอยู่นะ <laughs> เออ
There's two in front of you, Phoenix. Mid.
Look sharp.
อีกที
Watch your
One enemy remaining.
พีจี
โอ้
พีจี
Last is key.
พีจี
Satchel out.
พีจียัง
โอ้
พีจี
Defenders win.
<laughs>